ผมอุดรน้อยอัจฉริยะประดิษฐ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อันนี้ซ้อมมาประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
อืมออกมาซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มี พวกเพชรอันดาพวก มาโลแล้วก็ ลุงลาวีครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ อายุยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบหก
เราน้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับเป็ก เคยเจอไหม
ไม่
เป็นไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ใช่ ดู
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอะ
มาเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เออ
วางเกมวางแผนไงสำหรับวันนี้
รอดูบนเวที
เราค่อยไปเรื่อยก่อนเนาะ
ครับ
อย่างเมื่อต้นเดือนเราก็ต่อยไปแล้วไฟต์หนึ่ง
ใช่
ใช่ป่ะวันนั้นเราเจอกับ
พุทธน้ำดื่มมีจะชนะไป
เป็นไงบ้าง ชนะก็มา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยห้า
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสี่
มีปัญหาแล้ว
ลดลงมาต่อยครับ
อืมโหลดลงมา มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ก็ บีบอยู่ครับ
บีบอยู่ใช่ไหม แล้วอย่างวันนี้คิดว่าน้ำหนักจะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
เอาแบบสบายๆเนาะ คือถ้ามันลดเยอะวันนี้แย่นะ
อากาศหนาว
อากาศเออ มันมาเพิ่งมาเย็น แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเรา ร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอเคครับ
โอเคเลยเนาะ
ใช่
สมบูรณ์
ตำบล
อ่ะ เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับ ประมาณที่ต่อยมา
ประมาณหกสิบกว่าไป
โอเคไฟต์นะ เราคนจังหวัดอะไรครับ
มุกดาหาร
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากพี่น้องมุกดาหารแล้วก็ชาวมกชอ่างทองเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ตามให้เต็มที่ครับ
ที่แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากน้องชาย